ต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ใหม่ Isuzu D-Max สองจุดสอง Ddi MAXFORCE พลังใหม่กำหนดโลก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับดอบเป็นไงบ้างมีเห็นว่ามีรถใหม่ๆมา
ใช่ครับนวินครับ
อะไรบ้าง
ก็จริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยครับเรามีเพิ่งเปิดตัวตัวเครื่องยนต์ใหม่ของ Isuzu เราครับเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่ใช่แล้วครับ
เอ้าเหรอ ดีไหม
โอ้โห ต้องลองนะครับว่ามันดีขนาดไหน เป็นเครื่องยนต์ขนาด สองจุดสอง ลิตรนะครับเป็นเครื่องบล็อกใหม่
อ๋อเมื่อก่อนไม่มีนี่ใช่ไหม
ใช่ครับใช่เครื่อง
ก่อนมันมีเก้ากับสามจุดศูนย์อ่า
หนึ่งจุดเก้า กับสามจุดศูนย์ ใช่ครับใหม่นะครับ สองจุดสอง ลิตรนะครับก็เป็นเครื่องยนต์ที่เขาเรียกว่า ตอบสนองทั้งความแรงและความประหยัดน้ำมัน มีความ balance ไปในตัวของมันเองนะครับก็คือคนที่จะชอบความแรงนิดนึงนะครับแต่อยากเน้นความประหยัดด้วยนะครับก็
อืม
สองจุดสอง มาตอบโจทย์เพราะว่าตัวนี้เนี่ยให้กำลังแรงม้าถึง หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า
โอ้
นะครับแล้วก็ torque ก็คือ สี่ร้อย นิวตันเมตรถ้าเปรียบเทียบกับ หนึ่งจุดเก้า เนี่ยก็คือแรงขึ้นแบบเยอะเลยเห็นชัดเจนเพราะว่า torque ก็คือเพิ่มขึ้นห้าสิบ
ใช่ใช่ใช่
ห้าสิบ นิวตันเมตรแรงม้าเพิ่มขึ้นอีกร้อยเอ่อสิบสาม แรงม้าขึ้นมาแล้วอีกจุดหนึ่งที่อย่างบอกว่านอกจากตัวเครื่องแล้วเนี่ยครับเราก็จะมีตัวเกียร์ใหม่ครับตัวระบบเขาเรียกส่งกำลังใช่ครับใช่ครับก็คือเกียร์เราเป็นเกียร์
เกียร์ใหม่ด้วยเครื่องใหม่ด้วย
automatic แปด speed
อืมฮึ
นะครับก็คือแน่นอนว่าตัวแปด speed เนี่ยข้อดีของมันคือช่วงของไอ้กำลังของเกียร์เนี่ยมันก็จะยาวกว่า
อ่า ใช่ใช่
กว้างกว่าใช่ไหมฮะพอกว้างกว่าเนี่ยอัตราเร่งอะไรก็จะดีขึ้นและนอกจากนี้เนี่ยความกว้างเมื่อความกว้างเนี่ยมีความถี่ที่มันถี่ขึ้นอีก
มันก็จะ smooth ขึ้น
ใช่มันก็ smooth ไปอีกเรื่อยใช่ครับแล้วก็โอได้เรามีสองเกียร์ก็คือเกียร์เจ็ดเกียร์แปดเพราะฉะนั้นเนี่ยที่รอบรอบความเร็วสูงๆนะครับมันก็จะมีรอบที่ต่ำเปลี่ยนน้ำมันเพิ่มอีกครับตอนนี้ก็คือต้องบอกว่าก็คือเป็นตัวนี้เป็นตอบโจทย์แน่นอนว่า
อืม
ตอบทั้งเรื่องการขับขี่ตอบเรื่องความประหยัดน้ำมันนะฮะ
ก็วันนี้เอ่อเดี๋ยวพาชมนะครับ ชุดแต่งตัวรุ่นใหม่ของเราจะเป็นชื่อรุ่นว่า Tanzer Hunter นะครับ ตัวนี้ก็เอ่อเป็น สิบเอ็ด ชิ้น ใส่ตัวครอบยกสูง Highlander ใช่ประมาณนี้
อืม
ก็คือเอาแค่ว่าเอาตัว Highlander ที่เป็นยกสูงนะครับ
ใช่ครับ
มาโหลดเป็นแนว racing
ใช่ครับก็คือคอนเซปต์เราคือว่ามันดุดันครับ
ประมาณนั้น
แต่ว่าเอ่อเราจะให้มันดูสปอร์ตด้วย
อืม อ่า
เวลาวิ่งถนนดำไงครับ
อืม
มันจะได้ดูแบบว่าเออไม่ได้แบบว่าเทอะทะเกินไปประมาณนี้
โอเคเข้าใจครับผม
ชุดตกแต่งเราอะครับ ตัวเนี้ยครับเอ่อเวลาเราผลิตออกมาครับ เราจะเน้นด้วยการว่าจะไม่ดัดแปลงตัวรถเลย
นะ
อืม
ใช่ก็คือเราขึ้นรูปจากดินญี่ปุ่นครับ
ฮะดี
แล้วก็เอ่อขึ้นชิ้นงานโดยการ vacuum เอ บี เอส เพื่อครอบกับชิ้นงานเดิม
อ
ใช่ครับ ก็คือว่าเอ่อลูกค้านะครับ
ืม
มั่นใจเลยว่าเราไม่ได้ไปยุ่งกับรถหรือว่าใดๆ ใช่ก็แค่เอาชิ้นงานมาครอบเฉยๆใช่
อืม
ก็คือไม่มีการดัดแปลงอะไรทั้งสิ้นแค่ครอบ
ไม่มีไม่มีครับ ใช่
ของเดิมที่มีอยู่
ใช่ครับ
สำหรับตัว สองจุดสอง นะครับ ตัวนี้ที่ออกมาใหม่เนี่ยนะครับ มันสามารถที่จะลงในรถ D-Max ทุกรุ่นนะครับ ยกเว้นตัว สี่คูณสี่ ที่เป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ อยู่ใส่
เอ็กด้วย
Max ด้วยนะครับ แล้วก็ไปเพิ่ม line up ก็คือตัว อาร์ เอส ซึ่งแต่ก่อนมีแต่เครื่อง สามพัน นอกจาก สอง ตัวตัวไอ้สกุลของ Max Force ที่เรามี สองจุดสอง แล้วเนี่ย เครื่อง สามพัน เราก็อยู่ใน Max Force เหมือนกัน เพราะว่า สามพัน เราเนี่ยมีการจูนในตัวของ อี ซี เอ็ม เนี่ยนะครับ มีความการสัมผัสการขับขี่ที่เร้าใจมากขึ้นนั้นขับขับสนุกมากขึ้น feeling ในการขับจะดีขึ้นนะฮะซึ่งตัว สามพัน เนี่ยนะครับเราก็จะมีการเพิ่ม line up line up ใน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 รถปิกอัพเราก็คือตัว
นะฮะ
Spark สี่คูณสี่
อ่าฮะ
สามพัน เราเพิ่มเกียร์ออโต้ขึ้นมาอีกหนึ่งรุ่น นะครับแล้วก็มีตัว V-Cross เกรด แซด พี เราเพิ่มเกียร์ออโต้ให้อีกหนึ่งรุ่นเข้ามาครับ
อ่าฮะ โอ
ก็คือเพิ่มเขาเรียกว่า
้
line up ให้ลูกค้าได้เลือกมากขึ้นครับผม
ขอบคุณมากครับ
ครับยินดีครับ
ใหม่ Isuzu D-Max สองจุดสอง Ddi Max Force เทคโนโลยีดีเซลแห่งอนาคต แรงยิ่งขึ้น ใหม่เกียร์อัตโนมัติ แปด speed แบบ Revtronic ออกตัวแรงสุด แต่ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น The Force of Future ใหม่ Isuzu D-Max สองจุดสอง Ddi Max Force พลังใหม่กำหนดโลก
มหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด จิตวิญญาณแห่งนวัตกรรม ยานยนต์ล้ำอนาคต ชมรถแนวคิด รถเปิดตัวใหม่พร้อมจักรยานยนต์บิ๊กไบค์ อุปกรณ์ตกแต่งมากมาย ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ถึง สิบ ธันวาคมนี้ Challenger Impact เมืองทองธานี อุปถัมภ์โดย ดำเนินงานโดย ไอ เอ็ม ซี สื่อสากล
ความแกร่งคือการลุยในทางที่ไม่มีใครกล้า คือความพร้อมทำเพื่อคนอื่น คือความทุ่มเททำความฝันให้เป็นจริง ใหม่ Ford Ranger ราคาพิเศษ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ ออกไปพบความสุขบนเส้นทางใหม่ ทำทุกโมเมนต์ให้มีความหมายไปด้วยกัน นิยามใหม่ของความสุขในแบบคุณ Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า ใหม่
All New Mitsubishi Triton Black Edition จำนวนจำกัดที่โชว์รูมทั่วประเทศ
มังตาเห็นทีจะแย่คราวนี้
ท่านพี่รอนาคีนะเพคะ
สิงหรา ไม่ใช่ลูกในไส้ของเรา
เตรียมพบกับราชบุตรมังตรา ทุกวันเสาร์และอาทิตย์ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเริ่ม ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้
ยามใหม่ของความสุขในแบบคุณ Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า ใหม่ Togetherness Redefined
สำหรับในปีนี้นะครับ Maserati เองเราก็นำตัวรถที่เป็นไฮไลท์เข้ามาก็คือตัว Maserati Gran Turismo แต่เป็นเวอร์ชันไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ว้าว มาแล้ว
ซึ่งตัวเวอร์ชันไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ คันนี้เนี่ยเราเปิดตัว เมื่อสักประมาณกลางปีที่ผ่านมา
ใช่ค่ะ
แล้วก็นำรถคันนี้เนี่ยเข้ามาโชว์ในเมืองไทยเป็นครั้งแรกนะครับ และสำหรับคันที่เห็นอยู่ข้างๆนี้ครับมีความพิเศษด้วยนะครับ คันนี้เนี่ยถือว่าเป็น
ค่ะ
edition พิเศษก็คือเป็น หนึ่งร้อยสิบ ปี anniversary
อืมแบบนี้มีกี่คันในประเทศไทยหรือว่าทั่วโลกคะ
นะครับซึ่ง มีจะมีสีละ ห้าสิบห้า คัน
อา
นะฮะคือสีมีสีน้ำเงิน ห้าสิบห้า คัน แล้วก็เป็นสีออกจะเป็นออกสีทองนะฮะเขาเรียกว่า Lame Folgore เนี่ยอีกห้าสิบห้า
ค่ะ
คันรวมกันก็เป็น หนึ่งร้อยสิบ
ค่ะ
นะครับ ซึ่งเมืองไทยเราได้โควต้ามาเพียงแค่คันเดียว สำหรับตัวรุ่นที่เรานำเข้ามาโชว์นะครับ นอกเหนือจากตัว Gran Turismo Folgore แล้วเนี่ยเรายังมีตัวเวอร์ชันที่เป็นเครื่องยนต์นะฮะ ก็คือคันสีเขียวที่เห็นอยู่ด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นเวอร์ชันที่เรียกว่าเป็น
ค่ะ นี่
Gran Turismo Modena ทั้งสองคันนี้เนี่ยจุดเด่นก็จะเป็นคนละอย่าง เรียกว่าตอบสนองความต้องการกับลูกค้าได้ครบในทุกมิติครับ
ฉะนั้นปีนี้ไฮไลท์เด็ดๆในบูธของเราอะค่ะ มีอะไรบ้างคะ
ก็จะมีตัว Maserati Gran Turismo ไฟฟ้านะครับ Maserati Grecale ที่เป็นไฟฟ้า
ค่ะ
และอีกสำคัญอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยก็คือตัว เอ็ม ซี ยี่สิบ ซึ่งเป็นรถที่อยู่ในซุปเปอร์คาร์ segment นะครับ ซึ่งคันนี้เนี่ยก็ได้นำเข้ามาเพื่อให้ทางลูกค้าคนไทยได้ชมด้วยเช่นเดียวกันครับ
อื้อฮือ น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ ยังไงสุดท้ายแล้วอยากให้เชิญชวนคนที่จะมางาน Motor Expo ทำไมถึงห้ามพลาดที่จะมา Maserati คะ
ลองมาดูกันครับว่ารถ Maserati ที่เป็นตัว Gran Turismo ที่ทำตัวแรงม้าได้สูงถึง เจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด แรงม้า ศูนย์ถึงร้อย ได้ภายใน สองจุดเจ็ด วินาทีเนี่ยมีความ challenge ยังไงนะครับ
โอ้โฮ
ยังไงเรียนเชิญทุกท่านเข้ามาชมที่บูธ Maserati ครับ
มาสัมผัสกับตัวจริงได้เลยนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
Motor Expo สองพันยี่สิบสี่ ต้องมาที่ Volvo เท่านั้นค่ะ เพราะนอกจากจะมียนตรกรรมสวย ๆ หลากหลายรุ่นแล้วนะคะ ค่ายเนี่ยเขาบอกว่าไฮไลท์เด็ดคือรถยนต์พลังงานไฟฟ้าค่ะ
อ่าซึ่งรถยนต์พลังงานไฟฟ้าของ Volvo เนี่ยไม่ได้มีให้เลือกเพียงแค่ อี วี อย่างเดียวนะครับผมแต่มีในส่วนของ Plug-in Hybrid ด้วยเช่นกัน และด้านหลังกล้องกับพี่มินนี้คือพี่ใหญ่ในตระกูล อี วี ของ Volvo เลยครับผมนั่นก็คือ อี เอ็กซ์ เก้าสิบ นะครับผมอ่าสีสันสวยงามครับสีนี้ เป็นสีที่ฮิตภายในปีนี้เลยนะครับพี่มิ้น
ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องบอกว่าเปิดตัวในนี้ที่นี่ที่แรกมากไปกว่านั้นแล้วนะคะ ในงานวันนี้ก็ต้องมีโปรโมชั่นสุดพิเศษแล้วก็ข้อเสนอดีๆด้วยนะคะ แต่ว่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ ต้องบอกว่า Volvo เขามาพร้อมกับรถหลากหลายรุ่นด้วยกัน ตระกูล อี เอ็กซ์ เนี่ยก็ขนมากันเพียบเลยนะคะ โดยเฉพาะ อี เอ็กซ์ สามสิบ หรือว่า อี เอ็กซ์ สามสิบ ในงานนี้นะคะ ห้ามพลาดเลยค่ะ
จาก อี เอ็กซ์ สามสิบ ที่เป็นรุ่นยอดฮิตของ Volvo พบเห็นได้บ่อยแล้ว วันนี้ก็ยังมี อี เอ็กซ์ สี่สิบ ด้วยนะครับผม เรียกได้ว่าจัดเต็มทีเดียวกับรถไฟฟ้าเลยครับผม แล้วก็ในส่วนของรถที่เป็น Plug-in Hybrid นั่นก็คือตัวรหัส เอ็กซ์ ซี และรหัส V ทางค่ายก็ได้ขนมาให้ทุกคนเนี่ยได้มาชมกันเช่นกันเลยครับ
บอกเลยค่ะว่าวันนี้ Volvo จัดเต็มจัดหนักจริงๆนะคะ ใครที่มางานก็อย่าลืมมาเดินชมนะคะ แล้วก็รวมถึงสัมผัสตัวจริงกับ Volvo กันได้ นอกจากจะมีการทดลองขับ ข้อเสนอสุดพิเศษแล้ว พี่ๆที่ปรึกษาทางการขาย standby รอให้ข้อมูลทุกคนอยู่แล้วนะคะ
ครับผมมากันเยอะๆเลยนะครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่บูธของ Audi ค่ะ โอ้โห ต้องบอกเลยนะคะว่ารถสวยๆเนี่ยเยอะมาก ยกทัพมาที่งาน Motor Expo กันแบบว่าละลานตาสุดๆเลยล่ะค่ะ วันนี้มีรุ่นอะไรบ้างคะคุณก้อง
โหบอกได้เลยว่าจริงๆแล้ววันนี้มีหลากหลาย segment หลากหลายซีรีส์เลยนะครับผม ถ้าเป็นรุ่น อาร์ เอส เนี่ยก็จะอยู่ทางด้านหน้าบูธนะครับผม นอกจาก อาร์ เอส แล้วก็ยังมี A Series แล้วก็ Series ที่เป็น Plug-in Hybrid มาด้วยนะครับผม ซึ่งด้านหลังเรานี้สีสันสวยงาม อันนี้ก็คือจะเป็น คิว หก นะครับผม และ คิว เจ็ด ที่เพิ่งเปิดตัวใหม่มาเลย สังเกตว่าเป็นโลโก้ใหม่แล้ว เป็นโลโก้สีขาวนะครับผม ซึ่งโลโก้ใหม่เนี่ยจะถูกใช้ใน Audi รุ่นใหม่ๆเท่านั้นนะครับ
ที่สำคัญสุดค่ะ Audi เนี่ยไม่ปล่อยให้ทุกคนรอคอยนะ เพราะพลังงานไฟฟ้าเนี่ยเข้ามาแบบเต็มสูบเลยนะคะ แล้วก็รถแต่ละรุ่นนะคะ มาพร้อมกับพลังงานทดแทนที่คนขับก็สบายใจ แต่ยังคงความสปอร์ตเร้าใจนะคะ แล้วก็ด้านในยังมีออปชั่นจัดให้แบบจัดเต็มจัดหนักเหมือนเดิม นอกจากจะมีการผ่อนการดาวน์ที่น่าสนใจแล้วนะคะ กับแคมเปญดีๆค่ะ งานนี้ Audi เพิ่มความพรีเมียมให้กับลูกค้าค่ะ โดยการที่วันนี้ใครจองรถในงานนะคะ รับเลยค่ะล้านไมล์ทันที สามารถนำไมล์นี้ไปแลกเป็นตั๋วเครื่องบินไปกลับต่างประเทศได้แบบฟินๆไปเลยค่ะ
ซึ่งแคมเปญนี้ก็บอกเลยว่าจริงๆแล้วไม่ได้ไม่ได้เป็นแคมเปญที่ค่ายรถทั่วๆไปแต่จะจัดให้กับคุณลูกค้านะครับผม
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์นะคะ ที่ Audi วันนี้มอบให้สำหรับลูกค้าคนพิเศษค่ะ คุณแมนช่วยเล่าให้ฟังสักนิดนึงได้ไหม มิ้นเห็นรถแล้วแบบตื่นเต้นมากใช่ค่ะ
เป็นไงล่ะครับอืม
เพราะว่ากำลังหารถสักคันหนึ่งที่ไม่ได้เล็กหรือใหญ่จนเกินไป แต่สัมภาระใส่ได้เยอะ แล้วก็ที่สำคัญมีที่นั่งสบายๆสำหรับคนนั่งแล้วก็คนขับ
ต้องคันนี้เลยตรงนี้เพราะว่ารถที่อยู่ข้างหลังเราเนี่ยคือ
ค่ะ
Xpeng เอ็กซ์ ไนน์ รถตู้ทรงสปอร์ตไฟฟ้าอัจฉริยะ
รถตู้ โอ้โหทั้งหมดนี้
หรือเรียกว่า เอ็มพี วี ก็ได้อาจารย์
อืม
ในงานใน Motor Expo เนี่ยเป็นครั้งแรกนะวันนี้เป็นวันแรกเลยที่เราประกาศราคาอย่างเป็นทางการ
ใหญ่
คันนี้มาด้วยราคา สองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นบาทไม่ถึงสองล้านแปด
ฮะ สองจุดเจ็ด
สองจุดเจ็ดเก้า
โราคาดีมาก
ครับ ครับก็อยากเรียนเชิญนะครับ ทุกท่านที่ถ้ามีโอกาสมาที่ Motor Expo อยากให้แวะมาเยี่ยมบูธ Xpeng ของเรา ไม่เพียงแต่รถ เอ็กซ์ ไนน์ ที่เราคุยกันไปเมื่อสักครู่เรายังมีรถอีกรุ่นหนึ่งก็คือ
อื
ตัวจี
ม
ซิกซ์ นะครับซึ่งก็เป็นรถ เอส ยู วี สปอร์ตไฟฟ้าอัจฉริยะอีกเช่นเดียวกันนะครับก็เป็น สอง รุ่นที่เรานำมาจัดโชว์ในงาน นอกเหนือจากรถยนต์ สอง รุ่นแล้วเนี่ยเรายังนำเทคโนโลยีนวัตกรรมอีกหลายอย่างมาจัดแสดงไม่ว่าจะเป็นแชสซีที่มีแพลตฟอร์มที่ล้ำสมัย ประสานเรื่องของแชสซีตัวถังรถเข้ากับแบตเตอรี่ก็มีนะครับกับอีกหลากหลายนวัตกรรมที่เรานำมาจัดแสดงในงาน
ค่ะ
ก็อยากเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ถ้ามีโอกาสเรียนเชิญแวะมาที่บูธ Xpeng ของเราครับ
ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak พลังใหม่ สองจุดสอง Ddi Max Force แรงเร้าใจยิ่งขึ้น พร้อมเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดใหม่ ส่งพลังต่อเนื่องกับทุกจังหวะชีวิต กำหนดจุดสูงสุดใหม่ที่เหนือกว่า ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak สองจุดสอง Ddi Max Force
ออกไปพบความสุขบนเส้นทางใหม่ ทำทุกโมเมนต์ให้มีความหมายไปด้วยกัน นิยามใหม่ของความสุขในแบบคุณ Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า ใหม่
All New Mitsubishi Triton Black Edition จำนวนจำกัดที่โชว์รูมทั่วประเทศ
All New เอ็ม จี สาม Hybrid Plus Plus อัตราเร่ง ขับสนุกได้ feel รถ อี วี Plus ประหยัดน้ำมัน ขับได้สุดไกล Plus มาครบ พบกันที่โชว์รูม เอ็ม จี ทั่วประเทศ
มหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด จิตวิญญาณแห่งนวัตกรรม ยานยนต์ล้ำอนาคต ชมรถแนวคิด รถเปิดตัวใหม่พร้อมจักรยานยนต์บิ๊กไบค์ อุปกรณ์ตกแต่งมากมาย ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ถึง สิบ ธันวาคมนี้ Challenger Impact เมืองทองธานี อุปถัมภ์โดย ดำเนินงานโดย ไอ เอ็ม ซี สื่อสากล
มังตาหรือทีจะแย่คราวนี้
ท่านพี่รอนาคีนะเพคะ
สิงหรา ไม่ใช่ลูกในไส้ของเรา
เตรียมพบกับราชบุตรมังตรา ทุกวันเสาร์และอาทิตย์ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเริ่ม ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้
New Mitsubishi Xpander Cross. Mitsubishi Motors.
เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็มาอยู่กับคุณปาล์มผู้จัดการฝ่ายการตลาดของ Porsche Thailand นะครับผมสวัสดีครับคุณปาล์มสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ก็เรามาอยู่ในงานของ Porsche World Roadshow นะครับผมคุณปาล์มครับอยากให้เล่าให้ฟังนิดนึงครับผมว่าวันนี้รถที่เป็นไฮไลท์ของงานนะครับผมจะมีรุ่นอะไรบ้างล่ะครับ
ค่ะ ในงาน Porsche World Roadshow ครั้งนี้นะคะเป็น
ครับ
Porsche ประเทศไทยเราได้ขนทัพรถยนต์ Porsche รุ่นใหม่
อืม
มากถึง ยี่สิบหก คันนะคะ
ครับ
มาให้กับผู้สื่อมวลชน แล้วก็ลูกค้าหรือผู้ที่สนใจทดลองขับรถยนต์ Porsche มาได้ร่วมทดลองขับกันนะคะ ซึ่งเรามีทั้ง ห้า station เลย ไม่ว่าจะเป็น
อืม
Braking Mousse Test
ครับ ครับ
Handling Sports Car สอง
Handling ครับ
ประตู
ครับ
สี่ ประตูนะคะ Slalom แล้วก็
อา ครับ
Road Tour นะคะเป็นการขับขี่ออกถนนสาธารณะ
อา อืม
ไฮไลท์ของงานในวันนี้ค่ะ ต้องกระซิบบอกว่าท่านที่มาเข้าร่วมงานนะคะ
ครับ
จะได้ทดลองขับ The New ไนน์ อีเลฟเว่น หรือเก้าหนึ่งหนึ่ง
อื
ใหม่ครั้งแรกในประเทศไทยค่ะ
มอือๆๆๆ
ก่อนการเปิดตัวอย่างเป็นทางการด้วยค่ะ
อาซึ่งการเปิดตัวอย่างเป็นทางการก็จะเกิดขึ้นในช่วง
ในงาน Motor Expo ค่ะ
เป็น อางาน Motor Expo นะครับผมสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านที่ต้องการสัมผัสตัวจริงของ ไนน์ อีเลฟเว่น ตัวใหม่นะครับผมก็ไปเจอกันได้ที่งาน Motor Expo นะครับผม
นอกจากนี้นะคะ นอกจาก ไนน์ อีเลฟเว่น ตัวใหม่แล้วนะคะ
ครับ
Porsche ยังได้เปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่หลากหลายรุ่นด้วย แล้วก็ได้นำมาให้ทดลองขับในงานนี้ด้วยเช่นกันค่ะไม่ว่าจะเป็น
ครับ
Panamera ใหม่นะคะ
อืม
Taycan ใหม่ Macan ใหม่ที่มาพร้อมกับรูปแบบการขับเคลื่อนแบบพลังงานไฟฟ้า
อืม
นะคะ แล้วก็ Cayenne ใหม่เช่นเดียวกัน ครบครันทุกรุ่นเลยค่ะ
อ่าก็เท่ากับว่าตอนนี้ Porsche มีรถยนต์ที่เป็นไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ยก็คือเป็นสองรุ่นแล้วเนาะก็คือเป็น Taycan กับ Macan ด้วยนะครับผม
ถูกต้องค่ะ
อ่าสำหรับ Macan นี้กระแสเป็นไงบ้างครับคุณปาล์มลองเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ด้วยความที่เป็นดีไซน์ใหม่ทั้งหมดนะคะ
ครับ
แล้วก็เป็นพลังงานไฟฟ้าที่รับการปรับปรุงให้มีระยะการขับขี่ที่ยาวขึ้นไกลขึ้นนะคะ
ครับ อืม
แล้วก็รูปแบบการออกดีไซน์ของรถเนี่ยก็ทันสมัยมากขึ้นนะคะเหมาะกับกับคนรุ่นใหม่นะคะ
อืมครับ อืม
ค่อนข้างได้รับการค่อนข้างได้รับเสียงตอบรับที่ดีค่ะ
อืมครับผมแล้วในส่วนของ Taycan ที่ Facelift มาเรียบร้อยเป็นไงบ้างครับผม
อันนี้ก็ยังคงได้รับการตอบรับที่ดีเช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่า facelift มาแล้วมีการปรับเปลี่ยนดีไซน์นิดหน่อย แต่สิ่งที่ปรับเปลี่ยนมากเลยคือสมรรถนะ
อืมครับ
และก็ระยะระยะทางที่ขับขี่ได้ไกลขึ้นค่ะ
อืมครับผมแล้วถ้าพูดถึงตัว อี วี ของ Porsche แล้วแล้วกับตัวเครื่องยนต์ เอ็น เอ เลยกระแสจริงๆก็ยังไม่ทิ้งห่างกันมากใช่ไหมครับผม
ยังไม่ทิ้งห่างกันมากค่ะเพราะว่าจริงๆผู้ที่ชื่นชอบรถยนต์
ครับ
Porsche หรือแบรนด์ Porsche อะค่ะก็ยังคงชอบในเครื่องยนต์สันดาปเนาะ
ครับ อาๆ
ยังมีถึงความเป็น iconic อย่างเก้าหนึ่งหนึ่งนะคะ
อา ครับ
แล้วก็ตัวยนตกรรมสปอร์ตไฟฟ้าเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่เริ่มคำนึงถึงเรื่อง
อา
sustainability ความยั่งยืน
ครับ
แต่ว่า สิ่งเหล่านี้ค่ะ Porsche ยังคง make sure ว่าถึงแม้จะขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าหรือเป็นเครื่องยนต์สันดาปแต่ก็ยังให้ความเป็นสปอร์ตได้อย่างเต็มพิกัดภายใต้แบรนด์
ครับ อืม
Porsche เช่นเดียวกัน
อืมจริงๆ กลุ่มลูกค้าก็ผมว่าก็ค่อนข้างชัดเจนเนาะสำหรับคนที่ชอบเครื่องยนต์ เอ็น เอ ก็ยังก็ยังสนใจ เอ็น เอ อยู่แล้ว Porsche ก็ยังผลิตออกมาเรื่อยๆนะครับผมถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
แล้วคราวนี้ถ้างั้นทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็น อี วี เป็นไฮบริดหรือเครื่องยนต์ เอ็น เอ ที่ซึ่งก็เปิดตัวใหม่ๆเรื่อยๆเนี่ยก็มาเจอกันได้ในงาน Motor Expo เนาะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยว Motor Expo เราก็จะเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ทั้งตัว เก้าหนึ่งหนึ่ง ใหม่ แล้วก็ Taycan ใหม่นะคะที่งาน แล้วก็ได้นำ Porsche ครบครันทุกรุ่นไปจัดแสดงที่งาน Motor Expo ค่ะ สามารถมาเยี่ยมชมแล้วก็จับจองเป็นเจ้าของกันได้นะคะ พร้อมข้อเสนอพิเศษมากมายด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
อ่าโอเคได้ค่ะบอกเลยว่าห้ามพลาดเลยนะครับผมวันนี้ขอบคุณคุณปาล์มมากเลยนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ